สวัสดีค่ะน้อ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ง
สวัสดีอ่า
วันนี้พี่ไฟฟ้าจะมาให้อาหาร สัตว์
ให้อาหารสัตว์กันใช่ไหมคะ วันนี้เรามาที่ไหนคะ
สัตว์ปรีปา
ซาฟารีปาร์คบ่อพลอย
ได้อา
จังหวัด จังหวัดอะไรคะ
บุรี
บุรี กาญจนบุรีนะคะ บ้านเราอยู่กาญจนบุรีกัน
อ่ะแม่บางดังดอก
โอ้กวางอยู่ตรงนี้เองใกล้ๆเลย
โว ไปนู่นไปไหน
ดูดี ฮะ เจ้ากวางน้อย ตอนนี้ฝนตกนะคะ เราก็เลยหยุดพัก ดูเจ้ากวางน้อยกันเนาะ
ใช่แล้วว่าว่าข้างในเสือ ว่าข้างในรถมันปิดมากเลยกรงเสือ
อ๋อกรงเสือใช่ไหมคะ เมื่อกี้เราผ่านมาเราเจอตัวอะไรก่อนเลย
ใช่ กวาง
กวางเหรอ เราให้อาหารกวางก่อนเลยใช่ไหม
แล้วแต่แต่หมีเราแล้วเราก็ผ่านหมีมาหมีหมีเราไม่ได้ให้ว่าว่ามันจะงับ
อ๋อว่ามันจะงับใช่ไหมเมื่อกี้เราเจอ
ปล่อยปล่อยฝนวางก่อน
เราเจอหมีอะไรคะ เขาเรียกอะไร หมีอะไร
หมี
หมีควาย
หมีควาย
อ่า หมีควายตัวสีอะไร
สีดำ
ตัวสีดำ โอ้โห ตัวใหญ่เลยไหม นอนอยู่ในถ้ำใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วเดี๋ยวข้างหน้าเราเป็นกรงอะไรคะ เป็นเขตอะไร
กรงเสือ
เป็นเขตเสือใช่ไหม ซึ่งมันอันตรายมากๆใช่ไหมคะ
ห้ามเปิดประตูให้
ห้ามเปิดประตู ห้ามเปิดกระจกเลยใช่ไหมคะ ห้ามให้อาหารด้วย
ใช่ ใช่
หนูเอามือยื่นไปให้อาหารมันได้ไหม
ไม่ได้
อ่ะไม่ได้ เดี๋ยวมันงับมือหนูใช่ไหม
เอา
อ๋อ น้องล่ะคะ ไหนน้อง น้อง เมื่อกี้น้องให้อาหารตัวอะไรบอกไหมสิ
นะอ่ะ
ให้อาหารตัวอะไรคะ
บาง
กวางกับอะไรคะ เขาเรียกอะไรเมื่อกี้ที่บอกว่าตาหวานหวานเรียกว่าเนื้อทรายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วเดี๋ยว
เหยียใจอยู่นี่ค่ะ
เรา เอาเนื้อทรายอยู่นี่หนูเอาอาหารอะไรให้ไหนบอกเพื่อนๆดิ
แครอท
เอาบอกเพื่อนๆดิเอา
แครอท
แครอทเหรอไหนเขาทำเป็นยังไง
เพื่อนๆเดี๋ยวมาติดตามกัน
หยิบให้ดูหน่อยจิ อ๋อ เป็นแบบนี้เลยใช่ไหม อ่า
ใช่
เราจะเอาแบบนี้ให้อาหาร
อ่ะ หนูอ่ะ
อ๋อ หนูกินไม่ได้ค่ะ
มันมันเปื้อน
<laughs> หนูกินไม่ได้ค่ะลูก
มันมันมันยังไม่ได้ล้าง
ยังไม่ได้ล้าง เดี๋ยวพอเราเข้าไปเราก็จะมีอะไรบ้างนะ
มีเสือ
มีเสือ มีอะไรอีก
กวาง
มีกวางอีกเหรอ มีกวางอีกเหรอ แล้วมีอะไรอีก
และ
มีอะไรอีก คอยาวๆอ่ะ คอยาวๆโอ้ยีราฟ
ยีราฟ
แล้วต่อไปมีอะไรอีกนะ ที่ฟันเหลืองๆอ่ะ เนี่ย ตัวอะไรเนี่ย ที่พี่ปายใส่เนี่ย ไหนโชว์เสื้อหน่อยดิ
มาลาย
ม้าลาย เออ เรามีม้าลาย ม้าลายฟันเหลืองๆชอบมาวิ่งมายิ้มให้หนูใช่ไหม เออ
แล้วหนูไม่มายิ้มไอ้หนูเหรอ
อ่าบอก อ๋อ
รอ เดี๋ยวดี เดี๋ยวม้าลายก็มายิ้มให้หนู งั้นเดี๋ยวไว้เพื่อนๆรอติดตามตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันก่อน บายบา
บายบาย
ย อืม
หนูหนูเคยมากี่ บานไปแล้ว
หนูมาสามครั้งแล้ว
ก็ โตมาหนูจะต้องมา
หนู ใครมา
โอ้โห
อ่ะหนูก็ลงไปสิ
อันนี้คือกวางดาว
อ่า ตัวที่เป็นจุดๆอันนี้คือกวางดาวนะคะ
มันเหมือนเสือดาว
อ่าใช่ มีจุดๆ แล้วก็
มี
ข้างในนั้นคือ
อู
อูฐ ใช่ปะใช่อูฐปะ
หมู
โอ้ทำไมมีอูฐด้วยล่ะ ขี่อูฐได้ปะ
โอ ไม่นะ
ไม่ได้หรอ อูฐอ่ะเขาเอาไว้ขี่ อูฐเขาเอาไว้ขี่นะ
ว่าปลาเนี่ยเอาไว้แต่แต่เราขี่ไม่ได้แต่แต่ต้องมีเจ้าหน้าที่ดูด้วย
อืม อ๋อ มันต้องมีเจ้าหน้าที่ดูใช่ไหม
ใช่
โอ้ฝนจะตกหนักเลย
อีกตัวหนึ่งยืนยืนอยู่บนนั้น
อืม bye bye อ่ะ
บ๊ายบาย
bye bye ดิ bye bye นกกระจอกเทศเปียกหมดเลย <laughs> นกกระจอกเทศเปียกหมดเลยเจ้า เจ้าจะเข้ามาทำอะไรคะ
นก อะไรอ้าบอส
อืม
อะไรอยู่
อยู่ตรงนี้เหรอ
มันอยู่ตรงนี้
อืม
มันอยู่ที่เสื้อหนู
อยู่ที่เสื้อหนู
มันเหลืองมาก
มันเหลืองมากเหรอ สวัสดีเจ้าม้าลาย
สวัสดีเจ้าหมาดาวอ่าไอ้ลูก
หนูขอให้ด้วยเหรอโอ้ยดูฟันมันดิอ่ะอ่ะน้องไป เอ้ยน้อง น้องอย่างนี้ไม่ได้หนูต้องยื่นเลยลูก
มัน มันมาแล้ว
เปียกเปียกเปียก อ่ะน้องให้เปล่า
มาแล้ว เอ้ย
ให้อ่ะให้อ่ะ อ่ะน้องให้เอ้ย
เอ้ ย ป๊าป๊า
อันนี้
เร็วสิยืดสิยืดสิเร็วเร็วดูฟันสิดูฟันสิอันนี้ยืด
อ่ะ อืม ปิด
ยืด ยืดสิยืด
อ่ะ
เออ
อ่ะ อ่ะอ่ะปิดไปปิดไปปิดไปเออเออเออ
น้องน้อง
อ่ะอ่ะพอ
เสือ
นะ เสือเหรอต่อมา
เสือดาวเสือดาว เสือดาว
อ๋อต่อมาเราจะเข้ามาที่อาณาจักรของเสือดาวเออ
เสือดา วเสือดาว
หยุดรอให้เขาเปิดประตูให้ก่อนนะ เสือดาวเป็นยังไงคะ
มันเหมือนตัว ตัว
เหมือนยังไง
นั้นนั่นแหละแต่แต่มันจะไม่มี
โอเค ตอนนี้เรากำลังเข้ามาที่อาณาจักรของ
เสือดา
เสือดาว
ว
มัม เสือดาว เสือดาวเป็นยังไงคะ รูปร่างลักษณะเป็นยังไงนะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงนอนอยู่นี่เห็นไหม
อ้าว นี่ไงนอนอยู่ตรงนี้
เนี่ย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 ใต้เนี่ยเห็นไหมี
ดูจี้ดูจ้ <laughs> Hello เสือเขานอน นู่นนู่นนู่นตัวนู้นตัวนู้น นะนู่นนู่นนู่นอยู่ข้างข้างไอ้นี่เลย
ข้างอะไรอ่ะ
นี่ไงนอนอยู่นี่ไงทางขวาเนี่ย ตรงโค้งเลยเนี่ย
อาจารย์นอนอีก
ฮะ ตรงนู้นมีเหรอ นี่นี่เนี่ยเนี่ยอุ้ยมีเสือดำด้วย
น่ะ
อืมเสือดำ
ไหนอะเสือ
นี่ไงนี่ไงอ่ะ นี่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 ดูดูดูอ่ะค่อยๆมา เออเนี่ยดูเสือดาวสิเห็นไหมคะ เออดูเสือดาวสิ โอ้ แล้วทำไมนอนเปียกฝนอยู่อย่างนี้
มันมันหลบใต้ต้นไม้
อ่าหลบใต้ต้นไม้ นี่เพื่อนๆดู ตัวนี้เรียกว่าอะไรคะ
เรือได้
เสือดำ อ้าว มีเสือดาวนอนอยู่ใต้โคนใต้ ไม้นู่นด้วยได้เก้าอี้ด้วยโอ้ยวันนี้เสือดำไม่เคยเห็นเสือดำเลย
เก้าอี้ หนูก็ไม่เคย
เออ มาไม่เคยเจอเสือดำเลยนะ ครั้งนี้เจอเสือดำด้วย โอ
อืม้
ดูหน้าส
มันิหันมาด้วย
ดูหน้าเขาสิ เพื่อนๆ
ตัวมันใหญ่
อ้าว เดินมา
ตัวคนมันยาวที่
อ่ายีราฟจ๋า
จ๋า
มาเลย
มาเลย
อ้าว ไม่มีใครมาเลยดูนู่นนู่นสองตัว ยีราฟคอยาวสองตัวยืนอยู่ คุยกันอยู่เหรอ คุยกันกันหนุงกันหนิงเอ้าเอ้า <laughs> อะไร ไม่ได้เป็นอะไร ร้องทำไม
มันยังไม่รู้ตรงนี้
อ้าวมันหนีบมือ
มันดิบวันนี้
แม่ช่วยอ่ะยีราฟเอ้ยไม่ใช่
อยาก
อะไร
<laughs> มาเลย
หนูไม่เอาวาลาด้วยอ่ะ
อ่า นี่นี่แม่ให้เอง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 อ่ะ อ่ะอ่าเออนี่ไง
ฟันมันหลึง
อร่อยไหม อร่อยไหมคะเออนี่ไง
ไฟฟ้ามาฝั่งนี้แล้วเนี่ย
มานู่นไปคะทางนู้นนะลูกอ่ะนี่
หนูไม่ให้ตัวนั้นตัวนั้นมันตัวใหญ่
นี่อ่ะ เนี่ยแม่ช่วยแม่จับอ่ะแม่จับ
อ่ะ
เออจะตัวไหน
ไปอ้าวหล่นเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไม่เป็นไรไม่ต้องกลัว
มันใหญ่เกิน หนูไม่อยากหนูหนูจะเอาอันนี้ให้ป๊าป๊า
เอาไม่ต้องเอาไม่เอาเออนี่ไง
เอาไปนู่นเลย
เขากินแค่นี้เอง
หนูอยากเอามาไล่จานหนู
เอามาไล่ตัวเล็กเหรอ
แม่
อ่าเราต้องให้ให้หมดแล้วนะเพราะว่า
หนูหนูจะให้
อ่ะให้
หนูจะเอาตัวหนูจะเอาตัวเล็ก
อ่ะ อ่ะมาเลย อ่ะมาเออ
โอ๊ย หนูไม่อยาก
อ่ะก็ได้ตัวเล็กเนี่ย
อ่ะดิอ่ะเนี่ยตัวเล็กเนี่ยตัวเล็ก อ่ะอ่ะอ่ะอ้าวอ้าว
อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยสิปล่อยปล่อยปล่อยอ่ะแม่ให้เองแม่ให้เองมา
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวมันไม่กล้ามันไม่กล้า
อ่ะอ่ะแม่ให้เอง อ่ะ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 
เนี่ยตัวเล็กเนี่ยตัวเล็ก ไฟฟ้าเร็วมาให้มันตรงนี้เร็ว
เอออ่ะอ่ะพอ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 อ่ะพอพอ
อุ้ย
อ่ะพอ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  อ่ะอ่ะพอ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 
อ่ะงั้นหนูไปนั่งฝั่งนี้
พอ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 
หมดยางไฟฟ้า
ยัง อ่ะเดี๋ยวแม่ให้เองเดี๋ยวแม่ให้เอง อ่ะเอาไปหลายๆชิ้นเลยอ่ะเออ
อืม งั้นออกแล้วนะหมดแล้วนะยีราฟมันไม่มานะเฮ้ยเดี๋ยวไปให้ยีราฟก่อน
อืม มันไม่ออกมานะดียีราฟอ่ะ
บ๊ายบาย
อะไรเลย
<laughs> น้ำตาเลยนี่ก็มัน
แม่ดูดูรถคันสีดำนะดิ
อืม
แม่ ดูดูรถคันสีดำนั้นดิ โดนโดนลุมอ่ะ
โดนลุมเลยเหรอ
ทั้งทั้งยีราฟทั้งม้าลาย
เออโอ้
แล้ว ป๊าป๊าตัวป๊าป๊าเปียกหมดเลย ป๊าป๊าเดินนะ
และสมัยสงครามโลกนะใช้ในการลากไม้นะครับ อ่ะว่ายังไงโยนเลย โอ้โห อ่ะขอบคุณครับ โอ้โหเดินสามขาโชว์ครับขออ้อนและขอความเห็นใจนะครับ เอาละครับยังไม่พอก็มาดูลีลาของน้องพลอยกันดีกว่า เอาหย่อนก้นลงไปนั่งครับเฮ้ย โอ้โหเฮ้ อ่ะขอบคุณค่ะก่อนแล้ว